ค่ะไปกันที่จังหวัดเลยกันบ้างค่ะ ไปดูการทำลายอาวุธปืนเนี่ยแหละ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเยอะเลยว่ามีการพกอาวุธปืนผิดกฎหมายบ้างละ
อืม
พกอาวุธปืนไป ตีกันบ้างละนะคะ
ค่ะ
ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยค่ะ ร่วมกับทางกู้ภัยทำลายอาวุธปืนของกลางที่ตรวจยึดได้ เพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์หน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ พันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญนิต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยค่ะ เป็นประธานในการคัดแยกประเภทอาวุธปืนของกลาง แล้วก็ร่วมกันทำลายนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครสมาคมกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดเลยเข้าร่วมด้วยค่ะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยก็กล่าวนะคะว่าได้ดำเนินการตรวจนับและคัดแยกประเภทอาวุธปืนของกลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ประกอบไปด้วยปืนบรรจุปากกาขออภัยค่ะ ปืนบรรจุปาก ปืนแก๊ปสั้น ปืนแก๊ปยาว ปืนอัดลมไทยประดิษฐ์ ปืนไทยประดิษฐ์ ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ ทั้งปืนลูกซองสั้น และปืนลูกซองยาวนะคะ ซึ่งคณะกรรมการคัดแยกประเภทอาวุธปืนของกลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็ได้ร่วมกันพิจารณาแล้วนะคะ เห็นว่าควรทำลายอาวุธปืนของกลางทั้งหมด รวมอาวุธปืนที่ทำลายในครั้งนี้นะคะ จำนวน หกสิบสอง กระบอกค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ค่ะ